ค่ะมื้อนี้นี่สิพามาตำแจ่วบักกอกเด้อค่ะพี่น้อง อ่าของที่ใส่ก็สิมีเนาะค่ะมะกอกพริกเนาะค่ะ พริกหยวกพริกขี้หนูมะเขือเทศแล้วก็หอมแดงเด้อค่ะหนิงเอาปิ้งไฟเนาะค่ะ ก็สิมาตำกันค่ะพี่น้องใส่หอมแดงลงไปนะคะหอมแดงพริกขี้หนู พริกขี้หนูสิมีเขียวแล้วก็มีแดงเนาะค่ะพี่น้องตำให้ละเอียดเนาะค่ะ โขลกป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 กเข้าไปเลยค่ะพี่น้องให้ละเอียดแล้ว เราก็สิจั่งใส่พริกหยวกทีหลังเนาะค่ะ โขลกไปก่อนใส่พริกหยวกตามไปเนาะค่ะ ตำไปให้มันละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่พริกหยวกก็สิเพิ่มปริมาณแน่เนาะค่ะบ่ต้องเผ็ดแห้งนะคะพี่น้องเอาแต่พริกขี้หนูหลายก็สิเผ็ดเนาะค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเพิ่มสีสันเด้อค่ะ ตำเข้าไปให้มันนวลใส่กันเลยค่ะพี่น้องให้เป็น เนื้อละเอียดเลยเนาะค่ะนี่ได้ที่แล้วเนาะค่ะแล้วก็สิมาปรุงกันเด้อค่ะบัดนี้ผงนัวเด้อค่ะใส่ผงนัว น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่ใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดเนาะค่ะ ก็สิมาบีบประกอบใส่เด้อค่ะพี่น้องบัดนี้เอาทุกอย่างใส่รวมกันล่ะจั่งโขลกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ มะกอกนี่ใส่สามหน่วยเลยผู้ใดมักส้มหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ บ่มักส้มหลายก็ใส่น้อยหรือว่าบ่มีมะกอกเอาบักนาวก็ได้เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าหนิงสิใส่บักกอกล้วนๆเลยเนาะค่ะ เอามาโขลก เข้ากันอีกเทื่อนึง นะคะ หนิงสิบ่ได้ใส่น้ำอุ่นเด้อค่ะเอาแต่น้ำปลาร้าล้วนๆเลยค่ะมื้อนี้ โขลกโขลกให้ละเอียดนวลแล้วเนาะค่ะซิมเบิ่งได้ที่แล้วเราก็พอเนาะค่ะพี่น้อง พอแล้วบัดนี้เราก็มาตบท้ายด้วยหอมผักชีเด้อค่ะ ใส่ไปเนาะค่ะ คนๆให้เข้ากันมื้อนี้เอาไปกินกับนึ่งปลาเนาะค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยย่องเจ้าของก็เป็นไปเด้อค่ะบัดนี้พุ่นน่ะนวลอุบๆเด้อค่ะพอกับนึ่งปลาเด้อค่ะมื้อนี้ กินกับนึ่งปลาแซ่บๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้มากับพี่พี่เชียนแล้วเนาะค่ะหายไปทั้งอาทิตย์
ทำปู
<laughs> ทำโอไอ้เพิ่นเขาเศร้าเนาะค่ะวันนี้เลิกงาน เลิกงานสี่โมงแล้วค่ะก็สิได้กินค่ำมืดแล้วปลาพี่กินเลยมื้อนี้นิ่งได้นึ่งปลานึ่งปลาเนี่ยทับทิมเด้อค่ะตำแจ่วค่ะพี่น้องแจ่วประกอบปลาพี่กินเลย
มามาครับ
อ่าเห็ดเห็ดเฟืองเนาะค่ะเห็ดฟางอันอันนี้หมากน้ำเต้า เออมะระขี้นก ดอกมะขลีผักกาดด้วยค่ะอันนี้หมากปอกระเจี๊ยบใหญ่บึ้ม <laughs> พันใหญ่บึ้มเพิ่นว่าหวานด้วยค่ะพี่น้องอันนี้แจ่ว ข้นๆค่ะกินเลยพี่ หวานจริงนะ เหมือนเหมือนกันกับปอฝักเล็กอะปอเขียวอะ ดูก้างดีๆนะ เมนูคู่ก้าง อืมเอาเลยพี่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะหนึ่งเอามาเผื่ออายเพิ่น เพราะอันนี้เป็นน้ำเจียวอีสาน <laughs> เห็ดฟางพี่ เดี๋ยวเอาก้างมันออกกันนะ ไม่กลับเดี๋ยวเรือล่ม <laughs> ใช่ไหม อืม ลองดู อืม อืมแต่ อร่อยไหมพี่ อร่อย <laughs> กลาง หมดจากฝั่งนู้นโดดมาฝั่งนี้แล้วนะ มีหมูกินเจ้ายิบคอยยิบอร่อยเนาะ หวานนะพี่ <laughs> คือเที่ยวแต่น้ำหนากันทำไมเนี่ย อิ่มปะ
หืม
อิ่มไหม
อิ่ม อิ่มอยู่
อิ่มเยอะ หวานไหมแกปะ อืม เนื้อปะ วันนี้กินข้าวเย็นข้าวค่ำเลยเนาะ ข้าวมืด <laughs> อืมนั่นแหละ
อร่อย
เนื้อปลานี่ <laughs> อร่อยยันนาทีสุดท้ายเลยเนาะปลาอันนี้สิมันเนาะค่ะปลาทับทิม
เนื้อหวาน
อืมอิ่มไหมโอ้ยอิ่มค่ะไปเนาะอิ่มแล้วเนาะค่ะพี่น้องวันนี้โอ้อิ่มคักหลายนี่ยังเป็นที่ปวดแขวเนาะค่ะ <laughs> ขนาดปวดแขวย่านอ้ายกินบักหลายอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องเป็นผักต้มถือขิงเนาะค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้นิ้งก็ได้เป็นนึ่งปลาเนาะค่ะนึ่งปลาตำแจ่วมะกอกมาฝากพี่ฝากน้องกินข้าวแลงแซ่บๆไปนำกันเนาะค่ะอ้ายเพิ่นก็เลิกงานมาเมื่อยๆได้กินกับข้าวอย่างนี้ก็อร่อยแล้วเนาะมีแรงพอได้สู้มื้อต่อไปเนาะค่ะพี่น้องไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ้งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งกับพี่พิเชษลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ